ดีเด็กๆ สวัสดีวันพุธ วันพุธที่เท่าไหร่นะคะลูก
เก้า
วันพุธที่ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันพุธวันพุธสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว อ่าวันนี้เราจะเรียนภาษาไทยเสริมเล่มนี้ เล่มที่เหมือนเมื่อวานนี้เรียนไป เปิดไปที่หน้าเท่าไหร่คะลูก
สองร้อยเก้าสิบสาม
สองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เรื่องการผันคำ เอาจำได้ไหม อ่านึกก่อน นึกก่อน การผันคำ เราจะมีอักษรกลาง อักษรสูง อักษร
ต่ำ
ต่ำ คุณครูเคยสอนว่าต้องยกขึ้นมากี่นิ้วนะ
ห้านิ้ว
ห้านิ้ว ห้านิ้วคือจะเป็นเสียงมัน เราจะรู้ว่ามันอยู่ในเสียงไหนใช่ไหมคะ อ่าตอนนี้มาดูอักษรกลาง อักษรกลางก็คือกจดตบปอ อักษรกลาง ถ้าในหนังสือ ในหนังสือใบโบกใบบัวนักเรียนก็ท่องกจดจำได้ไหม
จำได้
อ่า นั่นแหละ วันนี้ก็ดูการผันคำ อ่า ดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นักเรียนสังเกตดูห้าตัว ตอเต่ากับปอปลา เห็นไหม ตอเอา
เตา
เตา เตาไม่เอก เต่า เตาไม่โท
เต้า
เต้า เตาไม่ตีเตา
เตา
เตาไม่จัตวา
เตา เตา
เตา เต่าเต้า
เต้าเตาเตา
มีห้าเสียง อยู่ในอักษรอะไรเนี่ยห้าเสียง อะไร สูงกลางต่ำ อักษรอะไรคะ
กลาง
กลางเก่งมากกวินภพ อักษรกลาง ถ้ามันมีอยู่ห้าแบบเนี้ย ต้องเป็นอักษรกลาง อ่าอ่าน อ่านที่สอง ปอม
ปอ
ปอง ปองไม่เอก
ปอง
ปองไม่โท
ปอง
ปองไม่ตี ปอง ปองไม่จัด
ไม่จัตวาปอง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 
ปองปอง อักษร
กลาง
กลาง อ่า กลางกลางเสียง เสียงกับรูปวรรณยุกต์มันจะตรงกัน อ้าว มาดู อ่านคำที่สาม ขออาขา ขาไม่เอกขา
ผ่า ผ่า
ขาไม่โท ผ้า ขา ผา
ผ้า
อ่า ดูคำว่าผา ยกขึ้นมาห้านิ้ว ห้านิ้ว อ่า พาก่อนนะ ลงเสียงต่ำก่อนนะ อ้าว
ผา
พา ผา ผ้า ขา ผา เลขห้า เสียงอะไรคะ ขาเสียงอะไรคะ เสียง
เอ
เฮ้ย
โท
สามัญ เอก โท ตรีจัต
จัตวา
เสียงอะไร
จัตวา
อ่า ถ้ารูปสามัญอยู่ในเสียงสัตวาเป็นอักษรสูง อักษรสูง เพราะฉะนั้นคำว่า ขา ผ่า ผ้า อักษรสูง รูปสามัญอยู่ในเสียงจัตตะ
วา
วา รูปเอกเสียง เอก รูปโทเสียงโท อ่า ดูอั กษรต่ำ อักษรต่ำอ่ะยออัม
ย
ยำยำไม่เอกยำยำไม่โทยำยำยำอ่านใหม่ยออัมยำยำเอกยำยำโทยำ
ยออัมยำยำเอกยำยำโทยำ
ยำยำยำคออุมอคุม
คออุมอคุม
คุมเอกคุมคุมเอกคุม อักษรต่ำเราต้องขึ้นเสียงสูงคุมเอกคุม คุมโทคุม
คุมโท
คุมคุ้มคุ้ม เอาใหม่อ่านตามครูใหม่คุมคุ้มคุ้ม
คุมคุ้มคุ้ม
อ่ะดูนะคะลูกดูอ่ะอ่านใหม่ตอเอาเตาเตาเอกเตาเตาโทเต้าเตาตีเตาเตาไม่จัตวาเตา
ตอเอาเตาเตาเอกเต่าเตาโทเต้าเตาตีเตาเตาจัตวาเตา
เตาเต่าเต้า
เตาเต่า
อ่ะอ่านพร้อมกันปอองอปองปองเอกปองปองโทป้องปองตีปองปองไม่จัตวาปองปองปองป้องปองปอง ขออาขาขาเอกขาขาโทขา ขาขาขา ขออาวอขาวขาวเอกขาวขาวโทข้าว ขาวขาวข้าว ยออำยำยำเอกยำยำโทยำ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 คออุมอคุมคุมเอกคุมคุมโทคุมคุมคุ้มคุ้มอ้าวเสียงการผันคำการผันคำเนี่ยจะทำให้เสียงของคำเปลี่ยนไปเห็นไหมแต่ละคำไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมพอเสียงเปลี่ยนปุ๊บความหมายมันก็ทำไมคะเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นการผันคำนี่ทำให้เสียงของคำเปลี่ยนแล้วก็ความหมายเปลี่ยนไปอ่ะอันนี้หลักง่ายๆอักษรกลางจะมีห้ารูป จะมีห้ารูปมีห้าเสียงอักษรต่ำอักษรสูงก่อนอักษรสูงมีกี่รูปคะสามรูปสามัญเอกโท เสียงสามัญออกเป็นเสียงจัตตะวา อ่าเสียงเอกเป็น เอกเสียงโทเป็นโท อักษรต่ำอักษรต่ำอักษรต่ำมีกี่เสียง สามเสียงอ่าเสียงสามัญเป็นเสียง สามัญเสียงเอกเอ้ยรูปเอกรูปเอกเป็นเสียงโท รูปโทเป็นเสียงตรี อ่าจำไว้นะจำให้ได้นะจำให้ได้เพราะครูนกสอนมาตลอดเลยอ่าตอนนี้ดูอ่านดูข้างล่างอ่านตามคุณครูเตาแก๊ส
เตาแก๊ส
ชี้ตามด้วยลูกเต่าทอง
เต่าทอง
เต้าหู้
เต้าหู้
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า
หมายปอง
หมายปอง
พุงป่อง
พุงป่อง
ป้องกัน
ป้องกัน
กระป๋อง
กระป๋อง
หน้าผา
หน้าผา
ผ่าแตงโม
ผ่าแตงโม
ผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
ผิวขาว
ผิวขาว
ข่าวลือ
ข่าวลือ
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ยำกุนเชียง
ยำกุนเชียง
ย่ำเท้า
ย่ำเท้า
ย้ำเตือน
ย้ำเตือน
ควบคุม
ควบคุม
ตะคุ่ม
ตะคุ่ม
คุ้มครอง
คุ้มครอง
เห็นไหมดูคำคุมคุ้มคุ้มเห็นไหมยำย่ำย้ำเห็นไหมทีละคำเห็นไหมคะลูกเห็นไหมเตาเต่าเต้าเต้าเห็นไหมเตาเห็นไหมมันจะออกมาเห็นไหมคำอ่ะวันนี้เปิดหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เขาให้นักเรียนผันคำอ่ะเขามีคำมาให้จออุมอ
จุ
จุมเขามีมาให้อีกสี่คำนักเรียนก็เขียนไปเลยจุมไม่เอกจุ่มจุมไม่โท
ม จุ จุ
จุ่มจุมไม่ตีจุ๋มจุมไม่จัดตาวา
จุ
จุ๋มใส่ไป พออ่านที่สองเขาให้คำว่าขออางอเลยคะ
ค่ะ
ขางเขาให้มาเพิ่มอีกสองคำก็คืออักษรสูงก็มีแค่ไม้เอกกับไม้โท
โท
ข้างล่างเขาให้คำว่ารองรอองอ
ลอง
ลองเติมแค่ไม้เอกกับไม้โท
โท
เติมเสร็จอ่านไปด้วยอ่าดูข้างล่างอ่าดูข้างล่างดูก่อนนะคะลูกเดี๋ยวค่อยทำนะคะลูกเพื่อนที่บ้านจะได้ทำด้วยอ่าดูก่อนให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับภาพอ่าภาพแรกเขาชี้ไปที่อะไรคะ ง่วงเอาเขียนง่วงแล้วก็เขาเขาใส่ไม้เอกเป็นง่วงอ่าภาพที่สองก็ให้เขาชี้ไปที่อะไรคะ
ง่วง เสา
เขาอ่าภาพที่สามเขาดูไปที่ไหนคะ
หน้า
หน้าเก่งมากหอนออาหนาไม่โท
หน้า
หน้า ภาพที่สี่อะไรคะรูปอะไรคะ
ทอง
ทองเก่งมากกวินพจน์ทองทอองอทองนักเรียนช่วยกันตอบด้วยลูกอ่าต่อไปเขาให้คำว่าไข่และเด็กคนนี้นอนห่มผ้ามีอันนี้เป็นอะไรคะ ไข่เติมไม้โทอ่าหน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นักเรียนดูก่อนนะคะลูกดูก่อนนะคะลูกเขาให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดเติมในช่องว่างจำไว้เลยอันนี้มีในข้อสอบด้วย ข้อสอบนักเรียนจะเจอแบบนี้ครูจะให้ผันคำแล้วให้นักเรียนเลือกคำมาเติมฉันไม่อะไรเพื่อน
รอ
ลอล่อล้อเติมอะไรคะ
รอ
ล้อไม้
โท
ไม้
โท
โท ฉันช่วยแม่ล้างล่างล้างจานอะไรคะ ล้างไม้
โท
โทเก่งมากฉันเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อเชื่อเชื้อไม้
เอ
เอเก่งมากฉันกลางร่มกลางกลางก้างเติมอะไรคะ
กา
กลางรูปสามันนะฉันตื่นเช้าเช้าเช่าเช้า
กา เช้าโท
ไม้อะไรคะโทอ่ะมาดูสรุปคำสรุปคำการผันคำรูปวรรณยุกต์ทำให้อะไรเปลี่ยนไปคะ
โท
ทำให้เสียงเปลี่ยนไป
เสีย
รูปวรรณยุกต์ทำให้ความหมายเปลี่ยนไปอันแรกให้เด็กเขียนคำว่าอะไรคะเมื่อกี้ครูพูดแล้วว่าถ้านักเรียนผันคำจะทำให้เสียงใช่ไหมคะ
เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนไปและอะไรเปลี่ยนไปอีกคะลูกความอะไรคะ
ความ
ความ หมายทำไมถึงว่ารูปเปลี่ยนไปความหมายเปลี่ยนไปเช่นครูพูดคำว่ากลาง กลางกลางก้างกลางถ้าครูพูดคำว่ากลาง หมายถึงกลางแขนอย่างนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหมกลางแขนกับกลาง ร่มใช่ป่ะถ้าครูพูดคำว่าอะไรคะก้างหมายถึงอะไรคะ
อ่า
กระดูก กระดูกใช่ไหมกระดูกของสัตว์ของหรือของปลาเนี่ยเป็นก้างใช่ไหมเปลี่ยนไหม
ใช่
อันนี้กลางอันนี้เป็น
ว่าง
อะไรเออเป็นก้างเป็นของที่ทำให้เราเวลากินแล้วเราไม่ระมัดระวังมันทำไมให้เราได้
ติดคอ
ติดคอได้เห็นไหมคะความหมายมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นแม่เสียงมันเปลี่ยนกลางกับก้างเสียงเปลี่ยนไปความหมายเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนไหมการผันคำทำให้เสียงเปลี่ยนความหมายเปลี่ยนให้นักเรียนทำหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอ่านหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแล้วทำให้ถึงหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เปลี่ยน ห้า
ห้า อ่าลงมือทำมีแค่นี้นิดเดียวเขียนตัวสวยๆนะคะลูกเขียนตัวสวยๆเพื่อนที่บ้านจะได้ทำด้วยได้นะคะ